โอ้ยซุ่มบ้าครับมันเป็นจังไหนมันเป็นจังไหนมันสิแบนพดแบนว่าพดแท้โอ้ยเป็นละเงื้อหลายกับซุ้มบุค้านี่มันเป็นจังไหนมันเป็นส่วนๆดิมันเป็นมันเป็นแบบมันเป็นเงื้อๆงากๆดิวันนี้ขอคุยข่าวเป็นภาษาอีสานหน่อยนะครับโอ้ย มัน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 เป็นตาหัวอีหลีครับหัวตั้งหลักก่อนเดี๋ยสิโชกโชกหัวลาอจากบาทก่อนหัวล่อจากค้ำก่อนมันจะได้คุยข่าวก่อนนะเอาหนึ่งสองซ้ำหัวล้อน้ำกันครับพี่น้องครับเออ เอาหัวเราะความปัญญาอ่อนของมันครับนี่ครับหลังจากที่บักทอนมันหลงพื้นที่ภาคใต้ครับปรากฏว่าโดนไล่ทุกพื้นที่ไปไซก็ถึกไล่ไปไซก็ถึกถึกเรียกว่าบอกกา <c oughs> บอกกาลงพื้นที่เลยจนได้ว่าไปหาเสียงในมูในปลาในเขาคุณ <c oughs> ไปหาต้มไข่กลินอยู่ปรากฏว่าทอน้ำเลี้ยงเพิ่นน่ะเน๊ยคนนี้ชื่อบงคนที่เป็นทอน้ำเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยงหมอกคณะล่าน,นี่ออกมาโพดบอกว่าเอ้ยมันเป็นจงังใดวะคือมาเป็นจงังซี่คือจะมาอะไรคณะทอนหมดแท้ภาคใต้นี่ไหม เมื่อไรมาไล่ลทำไมมาไล่ธนาธรทำไมมาไล่กระตือบธนาธรทำไมนี่ถ้าเกิดว่าเขาแบนภาคใต้ขึ้นมานี่ภาคใต้นี่เศรษฐกิจอยู่ไม่ได้เลยนะวันน่ะน่ะ,นะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ <c oughs> นะ <c oughs> มันเป็นตาหัวครับมันเป็นมันเป็นอะไรที่น่าหัวเะจริงจริง <c oughs> มันจะแบนภาคใต้ครับมันจะแบนคนครศรีธรรมราชนะ มันจะแบนภูเกตโอ้ยบ่าหายแอดมินหัวแลวสิหายแอดมินได้จังได <c oughs> มันคิดได้จังไดมันจีบแบนภาคใต้นะนอกจากวัชิบแบนภาคใต้แล้วนี่ซุ้มติงติงติงธนาทรอนติงสามน,นิ้วมันยังออกมาเชิญชวนอีกว่ะจังหวัดไหนนะที่มันมีเสื้อเหลืองเยอะเนี่ยเราก็แบนมันเลย จังหวัดไหนเนี่ยที่แบบร <c oughs> ักสถาบันเยอะๆเนี่ยเรา,าแบนมันเลยก็มีคนโพลบอกว่านครราชสีมาก็ใช่ย่อยนะวันนะี <c> ้ <oughs> จะแบนโคราชอีกวันนะี <c> ้ <oughs> โอ้ยสว่ามันจังไดกในพีนอเลยสิว่ามันแนวหนดดีเป็นนด้สสเอี๊ยมมันจะแบนไปทั่วประเทศแล้วบ้างแับนี้น่าจะแบนตัวเองง่ายกว่า ไปแบนภาคใต้โอ้ยคิดได้ยังไงใครไม่เห็นด้วยกับมันมันแบนหมดแบนนุ่นแบนซีพีแบนเซเว่นแบนลิซ่าแบนเป็กผลิตโชคแบนดาราแบนเนชั่นแบนทุกอย่างแบนสินค้าอื่นแบนอะไรหมดแบนหมดทุกอย่างยากมันคือเป็นนักสั้นหรอชีวิตมันมันคือว่าเปลี่ยนประชาธิปไตยเพราะคนอื่นแสดงความคิดเห็นต่างมันมันว่าแบนใช่ไ ทั้งสี่เขาเรียกว่าปฏิการตัวจริงจะแบนค okay. ุณน right mm hmm. ุ้นแบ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 นอย่าลืมแบนเยอรมันเด้อเยอรมันเพิ่นกับประกาศว่าสถาบันไม่ผิดนะอย่าลืมแบนเยอรมันอย่าลืมแบนแม่น้ำเจ้าพญาเด้อแม่น้ำเจ้าพญานี่ก็น้ำไหลมาจากเขื่อนเขื่อนนายหลวงทั้งนั้นจะลืมแบนการใส้เงิน นะอย่าลืมแบนการหายใจเพราะว่าอากาศที่หายใจยุนี่ก็เป็นอาหารอากาศอยู่ในประเทศไทยอากาศเดียวกับของคน้คนเชื้อเหลืองกั้นจ่ายตายโลดสูแบนง่า <c> ย <oughs> ยูย,ย,ย,ยูลำบากหลายก็กั้นจ่ายตายรลดอึบอึบรลดแบนตัวเองรลดง่ายดีนะมาต้องมายุในประเทศนี่แบนตัวเองรลด กึบกันใจตายรถเออ้อกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ